เฮ้ยไอ้จ่ามันกลับมาแล้วเหรอจ่า
อยู่เกาหลีพี่
กะหรี่ตียัง
ยังนี่พี่ ไม่เปิด
เฮียโง่กูบอกเลยโง่
โหพี่โควิดขนาดนี้ที่นี่หนักด้วย
ก็เขาให้เรียกมา
โหเรียกโควิดมาด้วยดิพี่
เฮียบ๊อบลีสแวักแก๊ก
แบล็คเกอร์พี่
เฮ้ย
เฮ้ยกูรู้นะเว้ยว่าเด็กมึงคนไหนอ่ะ
เอามาดูดิ
อะไรพี่
กูรู้ว่าเด็กมึงคนไหน
เด็กเด็กอะไรพี่เด็กคน
แล้ว stream ROV ใช่ไหม
ไหนอะพี่ ไม่ใช่
Free Fire
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ โหมั่วเลย
ผมสั้นผมสั้น
พี่จ่าเขาเล่นของเกาหลีอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่ผมยาว
ใจมาได้ป่ะจ่าใจมาได้ป่ะ
อะไรนะพี่
ใจมาได้ป่ะ
ตอนได้แชมป์มาเหรอ
ตอนได้กะหรี่อ่ะ
<laughs> โอ้โหสำลักเลย งอมงอม
มันเป็นเฮียอะไรเนี่ยมันเป็นเฮียอะไรของมันอ่ะ
ไอ้ไกด์เหรอไอ้ไกด์
ได้เลยได้เลย
พี่สวนถามมึงเป็นไร
เฮียลงเพียบเลยสัตว์
มึงใจเย็นเหรอ
โอ้ โห
พี่ดูมันดิ
20 ตัว
น่าจะเหลี่ยมๆเลยล่ะคาสิโนสี่ตัวตึกส้มสี่ตัวหนามมวยสี่ตัว
แตกเลยอ่ะ
เออทำไมแหลกอย่างวะ
มันเยอะจัดเนี่ยพี่
คือแบบว่าแหลกจัดสัมผัสได้อะ
Okay.
แหลกจัดประหลัดบอก ไปเลยเหรอ
สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมอ่านเมนต์นะแป๊บนึง
ในคาสิโนมันหมดแล้วตีหนึ่ง นอกคาสิโนพี่ข้างนอกคาสิโน น็อกหนึ่งพี่คาสิโนน็อก
เฮ้ย เป็น
เฮีย
ตรงไหนพี่เดน
คาสิโนชั้นหนึ่ง
แบริวแบริวแบริวมีใครเอาไหม
มันปิดประตูไปแล้วอ่ะมันชูเพื่อนอยู่มั้ง
มีใครเอาแบริวไหมเดี๋ยวลงกู
ไม่มีแล้วครับ
เดนรอด้วยพี่พี่สวนมาเร็ว
คาสิโนมี
ไอ้จูไปแฟดว่ากูไปแฟดว่ากู
มันอยู่ฝั่งนี้โกมห้องขวามือห้องขวามือ
มีพี่เจหมดแปด
ชั้นหนึ่งขวามือ
อุ้ย ปิดตายิงด้วยหลัง ไปพี่ส่วนยิงก็
โอ้ย
แม่งปิดตายิงผมไอตัวลูกซองอ่ะ มันตะเบะแล้วแต่มันยิงผม
เดี๋ยว
นอนรอเลยกู
โทษทีเทนโทษที
ไม่พี่มันแม่งเฮียเอ้ยสัตว์
มันปิดตายิงผมอ่ะโคตรหยาบคายอ่ะ
ไอ้ทำด้วยเฮียอะไรวะ มาดูครับเขาจะไปเก้าไปเดินนะครับ
กินข้าวเหรอกินข้าวเขาอยากกินข้าว
เติมหวานไปนึงกินข้าว
กินข้าวบอกเขากินข้าวก่อนเขากินข้าวแป๊บนึง
ไอ้กูมียาป่ะ
ไม่มีครับพี่มีไหม
อันนี้นี่
อยู่คนดีนั้นดีจะตาย
เต็มเลย
โอเค
นี่โยนให้ละ อยู่ตรงนี้นะ
ได้ครับ เดี๋ยวทีวีใช้คำว่าทีวี
ยิงกระหน่ำมวยอยู่อะ
บางเทนไม่ใช่ DY นะ DIY
เฮ้ยจะไปชาร์จหนามมวยมาเล่นนิก
เดนนิก
คุ้นๆว่ะ เฮ้ยอ๋อผมเล่นเซิร์ฟคนไทยนี่หว่า
ใช่พี่เป็นคนไทย เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อ
เฮ้ยโดดติด
อยู่ตรงไหนกู
ย
ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อยู่ตรงไหน
อยู่ตึกส้ม
ชั้นไหนชั้นไหน
โดดติดดิชั้นเอ้ยพี่ชมได้อยู่ชั้นสองว่ะชั้นบนสุด
เฮ้ยกลุ่มนักสองพี่กลุ่มนักสองกลุ่มนักสอง
ชั้นบนสุดเลยพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
แม่งเฮ้ยโดดติดอีก
ดูข้ามได้ดูข้ามไม่ได้ดูข้ามไม่ได้
โอ้ยวันนี้ไม่ใช่วันของเรา
มียาไหม
มันอยู่ชั้นบนเลยจ่ามันอยู่ชั้นบนเลย
มีครับพี่
เกตเตอร์เลตมีไหม
ทำไม่ได้
มีหมดเลยครับพี่ให้ผมมา
เอาเกตเตอร์เลตไปกู
แข่งพรุ่งนี้ครับ AA แข่ง5 โมงเย็นครับบุรีรัมย์เดทเทดแข่ง11 โมงครับ เฮ้ยมันจะเอากันแล้วว่ะมันจะเอากันแล้วว่ะ
ชั้นสองตึกซ้ายตึกขวาไว้กู
เวียดนามเหรอ
ตึกซ้ายพี่ตึกซ้าย
ใจผมเดา
เอาดิเฮ้ยมึงเอากันดิ โอ้ยมันสโมคที่อะไรกันเยอะแยะวะน่ะ
เฮียมึง อยากเย็ดตูดเด็กเหรอฮะ เฮ้ยเฮียโอ้โหโอ้โหยิงตีนยิงตีนยิงตีน แม่งยิงตีน
เนี่ยมันไม่เดินทำกันเลยว่ะ ผมรอเป็นแบบมือที่สี่มือที่ห้าที่หกอยู่
เป็นการรอฝั่งนี้ละ โดดลงแล้วโดดลงแล้วพี่โดดแล้วสามมวยโดดแล้วสามมวยโดดแล้ว
อะไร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  อะไรอะไร
น็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อก
ทำไมกูรัดมึงอะมีอะไรมามีอะไรอ่ะเปล่า
มึงว่าตึกส้มไปยังไว้กู
ยังพี่ตึกส้มยังอยู่พี่สวน
ยังอยู่พี่อยู่ตึกส้มเพียบเลยพี่
เจอกันอีกนานพี่ผมบอกเลยถ้าตรงเนี้ย
ในวงด้วยอ่ะพี่เล่นยาวๆเลย
มวยไม่โผล่ฝั่งนี้ด้วย เฮ้ยชิดผมตัวหนึ่ง
เดี๋ยววิ่งเข้าไป
ตรงหนึ่ง
ไอ้กูกลับเหอะกูกลับไปช่วยจ่าเหอะ
ได้ได้ได้พี่
ผมโดนรัด ชิดผมตัวหนึ่ง
เพราะว่าเราไอ้นั่นยากมากเลยอ่ะ
วิ่งอยู่
ผมขอฟังเสียงหน่อย อยู่ชั้นหนึ่งตึกผม พี่สวนระวัง
ตัวใกล้มีนะพี่ระวังนะ
ตรงนี้ยิงนะพี่มาร์คสามมีนะ ขึ้นไปชาร์จผม
เล็กพี่
พี่สวนตามผมหน่อยพี่
ฮะ
พี่เข้ามาพี่
แป๊บ แป๊บแป๊บ ปีนละ
ตึกส้มมันยิงกับไอ้ตัวหลังที่มันยิงผมดิ
เจ็บมากพี่ห้องไหนพี่สวนเอามัน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หืม
แล้วตึกส้ม
โดนอะไรอ่ะ
โดนแฟดพี่โดนแฟด
แต่มันไม่ได้ช่วยให้เลือดลด
อ๋อมันยิงพี่ไง
โอ้ยสัตว์มีมึงคนเดียวไอ้เหี้ย
ยิงพี่กูเร็วจริงเดี๋ยวตึกส้มสองตัวถูกปะ
เฮ้ยเฮ้ย ส้มด้านขวาพี่เกือบอีกแล้ว
พี่ว่ามันเดินดันเอากูแน่เลยว่ะแป๊บนึง
ไม่พี่มันอยู่ชั้นบนหมดเลยชั้นสุดท้ายอ่ะสองฝั่งเลยสองตึกตึกกับตัว ชัวร์เลย
เนี่ยยิงเราอยู่
บอกเลยซวยกูวิ่งออกมาแล้ว
เฮ้ยข้างนอกมาพี่
เดี๋ยวกูเข้า
เหี้ยแล้วยิงไม่โดนเลยสัตว์ ถึงหน้าพี่
ตึกเล็กเหรอ
ถ้าอยู่กับผมเลยพี่ อยู่บ้านข้างผม
วิ่งกลับไป
ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบเอาตัวเอง safe
บ้านนั่นแหละพี่นั่นแหละบ้านนั่นแหละที่พี่ลงไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โหเพียบเลยสัตว์ น้องหนึ่งพี่
โอเค
สองพี่
วิ่งมัน
เฮ้ยเย็ดแม่มันเองกู
อะไร
สามพี่
โอเค
ตามพี่ซ้ำ พี่หลบต้องความยาพี่
กูเข้าไปช่วยแป๊บนึงเมากูเบิ้ล
เข้ามาพี่เข้ามา
พี่เหี้ยจุดส้มก็ยิงจัง ทางไหนพี่จ่า
ไม่ชัวร์กูต้องฟังเสียงต้องฟังเสียง หน้าพี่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 มาจากหนามมวย
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนไอ้เชี่ยเมาเบิ้ลเมาเบิ้ลโอ้โหข่วยเมาเบิ้ลเหี้ย
โอ้ในบ้าน สวยกุม รีบชุบเดี๋ยวนะตึกต้มมา แหม
วิ่งมันเลย วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยได้แต่วิ่ง
สวนโทษพี่ ที่ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเนี้ยพี่ มันนิ่งใส่พี่ใช่ไหม อุ้ยใช่มันเอาไอ้ดับมาให้ด้วย เรามีรถเปล่าวะ
เป็นน้อยคอยนานนาน
มีพี่จ่ามีรถหลัง ไปปะ
ไปไปไป ผมขับแบบนี้ได้ปะ
เฮ้ยจุดก็ มามันยิง
ออกกูมอง เฮ้ยแป๊บนึง ไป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 
แบบนี้พี่ หลังมีปะ หลังมีด้วยพี่ พี่อ่านเอากับเรา เอ้
เฮ้ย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 ท่าเฮียแล้วเนี่ย
ย
วู้ฮู้ไป ยาวเลยโกมยาวเลยยาวเลยยาว
หมุนได้หนึ่งทีหมุนได้หนึ่งที
หลบแป๊บนึงดูว่าใหม่
บ้านนี้มีคนนะกูมระวังขึ้นซ้ายไปก็ได้
ตายไปเลยเหรอเฉยพี่
เออ
ที่ขับไหม
โอ้เต็มที่เลยบ้านนั้น แป๊บนึงจอดแถวนี้ก่อนก็ได้แอบรถก่อน ได้อยู่ลมนี้ได้อยู่ เหมือนโบสถ์จะมีด้วยป่ะวะโบสถ์ก็มี
เพราะว่ามันไอตี้เปกาโดมันอ้อมหลังเรามาแน่เลย
ห้องหนึ่ง
เฮ้ย เป๊ะ จริงเหรอน็อกอะ
ตรงเก็บหยาด ข้างๆเก็บหยาดด้านขวา สวยกุม ไอ้กูมโกดังเดือดว่างมากูม เราต้องไปว่ะไป let's go
สารอะไรจะหนีเรื่อง
ครับพี่
เว็บสั่งเอาเนี่ยเร่งด่วน
อะไรนะครับพี่ เว็บสั่งเมาส์เร่งด่วนเหรอ
อ๋ออย่ายิงก
พี่ถามร้านเขาว่าส่งแมสูได้ไหมมันส่งแค่กดทุกร้านนะพี่ แค่ต้องออกค่าส่งเอง
โกนเอาปืนเคาะตรวจมันกูม
จ้า
ขึ้นรถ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 ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เอาปืนเคาะตรวจมันเอาปืนเคาะตรวจมัน
ทุกคนลงรถมาเลย เฮ้ยไปเลยเฮ้ย
เอาปืนเคาะตรวจมันวิ่งอยู่หลังต้นไม้เห็นปะ140เฮ้ยโกงไอ้โกง
ไป เปลี่ยนนะ บ้าไปแล้ว
ตามดิอยู่ไหนวะ
ตามไปแล้วพี่ตามไปแล้วตามไปแล้ว
เฮ้ยโคตรบ้าเลยโคตรเฟี้ยวเลย
ยิงเข้าหัวด้วย
ไฮไลท์ปะครับเนี่ย แล้วช่องแชทในกลุ่มก็เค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  ให้กลุ่มยิงได้ไงวะ
นั่นดิพี่ กำลังแฝงมั้ง
ตั้งแฝงเหรอ
เอฟเฟกต์ทำงาน
AI เหรอตัวนี้
มี SLR เหลือแล้วพี่จ๋า
ได้
แต่มีรถมาหน้าอยู่รถตู้
จะตัววะ
จ่า แบบส่งวันเดียวพี่ถามมีจริงวะ
อะไรนะ
แต่น่าจะมีนะ
เป็นวาชิเปิลน่ะมันส่งวันเดียว
พี่สองนัดแล้วพี่สองนัดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ยังไม่ได้วะ
เฮ้ย
ไม่ตาย
เฮ้ย
อยากอะไรละ
ต้องไกลๆยิง ขอได้มาเต็นตัวหนึ่ง เหมือนพี่เห็นรถดับป่าวะจากโกดังเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ต้องไปบ้านนี้วะกลุ่ม
ได้ทันทีมา2 ชั่วโมงแล้วอ่ะแรงเท่าเดิมเลยอะคุณดู
เฮ้ยเกินไปกูสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เฮ้ยเน้นบั๊กเหรอ เอ้า ใจร้ายจังเลย
เฮ้ยยิงกูอยู่นั่นแหละไอ้ห่า ต้องไปเอารถข้างหลังมาใช้วะ
เราต้องเอา G Pro Super Light ใช่ป่ะเทน
ถ้าชอบเบาๆก็ super light พี่
ผมไม่รู้ผมใช้โซวี่ ผมใช้โซวี่
super light เบา
ไอเทน
เฮ้ยหลังมา ตลกปะเนี่ย
กูทำเดี๋ยว
สัตว์ตลกปะเนี่ย
บ้านนี้เสร็จแล้วมา
เจ็บมากพี่
มันต้องแดกเบียร์
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ที่มีตัวใกล้ไอ้สัตว์
ได้ป่ะพี่
คอมีคอมี
ได้ ยิงมันก่อนก็ได้นะกู โหเฮียแม่งมีมอไซค์ด้วยปะน่ะ
พี่มึงต้องกด sub พี่แล้วจริงๆไอ้สัตว์พี่ต้องการ sub ว่ะไอ้น้องกดมา
เราเล่นได้แค่เดี๋ยวเราเล่นผมมาร์คสาม
มันเดินมาใกล้แล้วพี่ฝั่งซ้ายอ่ะ
โอเค มีหมวกว่ะกู
มันเนี่ย
มาแล้วมันมาแล้วมันเน็บแล้ว
พี่หมดอยู่ข้างในพี่
ลงรถกลมลงรถ นี่ทะลึ่งไอสัตว์
ตรงมาร์คตัวนึงพี่
หินที่โกมหินหลังมัน
ปึ้ง
วิ่งออกซ้าย
ไอ้จ่าตัวนี้เข้ามาได้ป่ะเออ ปึ้ง
เจ็บน็อก
ข้างบนที่ยิงของเขาผมใช่ปะ
ใช่ใช่
ปึ้ง
ไม่มีหมวกว่ะกูมพี่ไม่มีหมวกแล้วนึง
เดี๋ยวตรงไหนอีกอะ
เอ้ยได้แล้วพี่ได้หมวกแล้วข้างบนน็อกอะกูมแล้วแต่มาร์คสามว่ะไอ้เหี้ยมันรถไม่มีรถด้วยสัตว์เอ้ยแม่ง
ตัวฉีกก็หนี
ขวาน่าจะเหลือตัวหนึ่งกูม
ตายพี่
ตัวชิดน็อกไปแล้วตัวชิดน็อกไปแล้ว
ผมก็เคยใช้ G4 แล้วครับแต่ผมไม่ถนัดทรงเมาส์ผมหาวิธีจับเมาส์ไม่ได้
อุ๊ยโอ้โหกระโดดเข้าหัว
ตบได้ปะ
รอดพี่รอดแรงแต่ลมเยอะว่ะ
ตระกูลเวนไม่ทิ้งใครไปข้างหลังเว้ยควยเอ้ยมาดิ วู้ฮู้
แต่ลมเยอะจัดเกมนี้ลมมันเลยอะ
คือผมจะบอกให้ฟังนะเว้ยผมตอนแรกตอนคนดูถ้าคนดูรู้ตั้งแต่แรกอะผมใช้ MK2 ใช่ปะ
กูมีสมองกี่โลกอะ
แล้วผมเล่น Valorant อะ
ไม่มีแล้วพี่หมดเกลี้ยง
โคตรแม่น
จะตีบ้านไงวะเนี่ย
พอตอนนั้นไอ้เหี้ยก๊อฟ
ยิงขวาก่อนแล้วกัน
หรือไอ้แบงค์นี่แหละให้เมาส์ผมมาลอง โดยเสียง G4 Valorant ผมเลิกเล่น Valorant เลย
เฮ้ยโหเฮียกูตั้งเป้าอยู่ไอ้สัตว์
มันหาวิธีจับทรงเมาส์ไม่ได้ไปผมไม่ชอบทรงเมาส์ในแบบนั้นอะ
ได้ครับได้ครับรอตรงนั้นครับเดี๋ยวลงไปครับแป๊บเดียว
ไอ้กูเหมือนบ้านจะไม่มีว่ะ
ไปดิพี่ผมมาละ
ไม่มีบ้านมี ยิงกูจังเลยสัตว์มาดิ
หลังจากนั้นผมก็เลิกจับ
โอ้บ้านมีว่ะ
Valorant แล้วก็เลิกจับเมาส์อีกเลย
บ้านไงวะเนี่ยไอ้เฮีย
จับเมาส์นี่เลย
บ้านล่างก็มีเหรอพี่ใกล้ก็มีเหรอี
ม แต่บ้านล่างน่าจะเป็นที่รถตู้ที่ขับมาตอนแรกอะน่าจะน้อยปะ
น้อยพี่ตัวเดียวอย่างนั้นรถตู้ วิ่งลงแล้วพี่จ่า
เฮ้ยนั่นนะ
นะ
ปล่อยแม่งวิ่งลงพี่เปิดน็อกบ้านให้
น็อก
เฮ้ยกลุ่มเราวิ่งได้นะกลุ่ม
เจ็บมันตายเลยนะพี่ตรงนั้น
วิ่งได้ป่ะเดี๋ยวพี่ล็อกให้วิ่งชิดบ้าน
ตายมา
มันอยู่บ้านขวาเล็กเว้ยกลุ่ม
ใช่ทรงเมาส์มันแบบมันเล็กไงจับง่ายเพราะว่าพี่
ถือปืนคอไว้ถ้ามันยิงเราสวนเลย
ถ้าแบบว่าให้พี่เลือกเมาส์ที่ดีที่สุดที่ชอบที่สุด
บ้านขวาเจ็บ
กินสูตรวีตาม กินสูตรดีที่สุดละ
เข้าบ้านกลุ่มเข้าบ้าน กูต้องวิ่งมากูต้องวิ่งมา
กำลังพี่โอ้โห เจ็บมากพี่ไปเลยไปเลย เฮ้ยเดินติดต้นไม้แง่ง บ้านขวาเจ็บมากพี่บ้านนี้ก็มีปะตัวหนึ่ง เอ้าน็อก ระวัง รู้เหรอนั่นดิ มันตะเบะ ที่ ตะเบะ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  โอ้ยหัวโยก บัฟเกาหลีเหรอพี่อันนี้บัฟเกาหลี
ฮะเออบัฟเกาหลี
บัฟเกาหลีเหรอบัฟเกาหลี
บัฟโคเรีย
หันไปทางไหนก็ดอก
อ๋อกูได้ assist ด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเนินเหรอ ว่าไงวะ
หล่อเลยแต่จีโก
กูใช้ปืนอะไรวะ
ผมใช้เบอร์ริวพี่
อ๋อ
เบอร์ริว SLR
อ่า
User joined your channel.
พี่ M4 ไปไหนแล้ววะที่แม่งรูดพี่เมื่อกี้
นอนอยู่วะพี่งูดินเปล่า เดี๋ยวมาเข้าให้แบบแววแล้วครับ
สวัสดีครับพี่เรนพี่สน
เออน้องชาย
พี่จ๋าสวัสดีครับพี่ชา
พี่ครับน้องชาย
ย
เชี่ยมันยิงโหดจังวะ
ไม่ไหว
แม่ง
<laughs> บัฟเกาหลีอะพี่สอนบัฟเกาหลีนะบัฟเกาหลี
แรง member
อะไรพี่อ๋อพับจีเหรอ พับจีอยู่เหรอพี่
อีเหี้ยนั่นหัวโยกเลยหัวกระเด็นเลย ตัว M4 น็อกวะนะพี่
User left your channel.
น่าจะใช่นะ โอ้ยโล่งจัด
User joined your channel. User left your channel.
รถแดงครับพี่
โอ้โห
เราจะได้แชมป์แล้ววะ3-4 ชั่วโมงที่เรารอคอย
ใช่งูปะวะ
เฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ป้าไปแง้ว
ไหนอ่ะตัวท้ายอยู่ไหนอ่ะ
อะ
เฮ้ย
เพื่อน
แชมป์เหรอวะ
รออะไรอ่ะ สนุกอ่ะพี่น่าจะสนุกอย่างได้แชมป์แล้วเนี่ยเล่นมา4 ชั่วโมงเพิ่งได้แชมป์
บัฟเกาหลีเหรอ
บับเกาหลีบับเกาหลี
บังเกาหลี
ย่าไปไหนวะตัวท้าย
หันไปทางไหนก็น็อกตอนแรกจะใส่ไม่ใส่ละ
เรียกว่าเห็นเป็นตายเว้ย
เดี๋ยวนี้โดนแบนไหมเนี่ย
ไม่โดนพี่ไม่โดนเขาล็อกไอดีไว้ให้บอกมาที่นี่จะไม่โดนแบนเลย
เออ
เฮ้ยเฮียหายไปไหนวะถามจริง
นี่กระจายเย็นชิบหาย
น่าอยู่ฝั่งตรงข้าม น่ารถแท็กซี่แน่เลย
นั่นไงนั่นไงแท็กซี่
bye bye
เฮ้ย
ได้แชมป์แล้ว4 ชั่วโมงเว้ย
แชมป์แล้วเว้ย2 ชั่วโมงครึ่งได้แชมป์แล้วเว้ย0 kill 0 assist
จะบวกเหรอจะบวก
แต่บวกครับ
สนุกว่ะดูแล้วสนุกว่ะ
เหี้ย
Cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Yeah, she